สวัสดีค่ะ พบกับ Wi Lunla Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ Wi Lunla Channel จะพาเพื่อนๆรีวิวอะไรนะคะ ติดตามชมได้เลยจ้า เครื่องดื่มอเมซอนนะคะเพื่อนๆช่วงนี้เห็นแบบว่า อากาศร้อนเนาะ อากาศร้อนก็ต้องแบบหาอะไรให้แบบว่าเย็นสดชื่นทานนะคะ แล้วก็เห็นมันมีแบบ มีออกมาใหม่เนาะ Sweet Potato Oat Milk นะคะ ก็คือข้าวโอ๊ตผสมมันม่วงนะคะ healthy หน่อยนะคะ แก้วนี้ก็คือ 70 เอ้ย อันนี้ 65 บาทนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ เขาบอกว่าจะ healthy หน่อยนะคะ นี่ ต่อไป เมนูที่จะนำเสนอต่อไปก็คือ นมสดนะคะ นมสดคาราเมลนะคะ ก็ตอนเราสั่งเราก็สั่งเป็นนมสดปั่นนะคะ แล้วก็เพิ่มท็อปปิ้งเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ซอสคาราเมลอะค่ะ รวมท็อปปิ้งแล้วก็คือ 65 บาทนะคะ ท็อปปิ้งก็คือซอสคาราเมลนะคะ นี่ จะเห็นความซอสคาราเมลอยู่ด้านบนนะคะ แก้วใหญ่เนาะอันเนี้ย เมนูนี้ก็คือเลมอนทาร์ตชีสเค้กนะคะ นี่ ข้างในเขาบอกว่าผสมด้วยไซรัปชีสเค้กนะคะ คุกกี้เนยสดแล้วก็ครีมเลมอนนะคะ นี่จะเห็นว่าเป็นแบบสีเลมอนเนาะ นี่ สีสันน่ากินมากเลย แก้วนี้นะคะก็คือ 75 บาทค่ะ ฉ่ำๆเย็นๆนะคะ นี่ ชิมกันเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ ชิมอันไหนก่อนดี เอาเปรี้ยวๆไว้ตอนหลังก่อนแล้วกันเนาะ เรา ชิมแบบ ธรรมดาธรรมดานี้ก่อนเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะชิม นมสดซอสคาราเมลนะคะ ราดคาราเมลนั่นเอง นี่นะคะ หวานฉ่ำชื่นใจมากเลยค่ะเพื่อนๆ โอเคอร่อย ผสมความแบบกลิ่นหอมของคาราเมลอะค่ะ โอ้ยอร่อยค่ะฟินค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเอาเป็นนี้เนาะ ข้าวโอ๊ต ต่อไปวิจะชิม ต่อไปจะชิมข้าวโอ๊ต น้ำข้าวโอ๊ตนะคะ ผสมมันม่วงเนาะ healthy healthy โอเค นี่นะคะ คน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  shake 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 โอเค จะชิมแล้วเนาะ มันจะแบบรสชาติแบบ healthy หน่อยนะคะเพื่อนๆ ข้าวโอ๊ต เพราะว่าเป็นข้าวโอ๊ตผสมมันม่วงเนาะ จะได้กลิ่นความแบบความข้าวโอ๊ตอะ ก็จะมี ข้างในจะมีแบบ มีเนื้อมันม่วงนะคะ ดูดขึ้นมาก็จะมีแบบเนื้อมันม่วงติดมาด้วย ก็อร่อยไปอีกแบบค่ะเพื่อนๆ เลมอนทาร์ตชีสเค้กนะคะ แก้วที่3ของเราก็จะแบบ เราเอาหวานมาหมดก่อน แล้วเราค่อยแก้วสุดท้ายคือมาเปรี้ยวนะคะ ดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง โอเค นี่นะครับ เลมอนทาร์ตชีสเค้ก ยั่วๆจ้ายั่วๆ ชิมแล้วเนาะ วืบแรก กลิ่นเลมอนมาหน่อยๆ แต่แก้วนี้หวานอะ สำหรับเรานะ เราว่ามัน ตอนแรกคิดว่ามันจะแบบว่ารสชาติแบบเปรี้ยวนำแบบความเป็นเลมอนอะไรเงี้ย แต่ลืมนึกไปเนาะว่าเขาผสมคุกกี้เนยสดอะไรเงี้ย มันก็จะแบบมีความหวานอะ หวานเยอะเลยอะ ถ้าใครไม่ค่อยชอบหวานเท่าไหร่ อันนี้ก็ไม่ค่อยโอเคสำหรับคนไม่ชอบหวานเนาะ แต่ถ้าใครแบบชอบหวานอยู่แล้วอะไรเงี้ย อันนี้ก็แนะนำก็คือจะมีรสชาติแบบ หวานนำเลยค่ะ แล้วก็ได้กลิ่นเลมอน นิดนึง พอดูดไปก็จะมีแบบ คุกกี้ติดขึ้นมา ให้คะแนนนะคะ 3 แก้วนี้เนาะ ถ้าถามแบบความชอบของวีนะคะวีชอบนี่ <laughs> อันแดน ลำดับหนึ่งวีชอบนี้เลย นมสดปั่นคาราเมล เพราะว่ามันแบบรสชาติแบบกลางๆ ไม่หวาน เลี่ยนจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แล้วแต่คนชอบอะเนาะ อันนี้ก็คือแก้วละ 65 บาทนะคะ แล้วก็ลำดับที่ 2 ที่วีชอบก็คือตัวนี้นะคะน้ำข้าวโอ๊ตผสมมันม่วงเนาะ ก็จะแบบว่า แต่แก้วนี้ก็ความข้าวโอ๊ตก็จะแบบเยอะมาก แล้วก็จะมีเนื้อมันม่วงข้างในนะคะ ก็ หวานแบบหวานปานกลาง หวานปานกลางนะคะ ก็ใช้ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเทียบกับแก้วนี้เราวิชอบ นมสดคาราเมลมากกว่านะคะ อันนี้ก็จะใส่ healthy healthy หน่อย แล้วก็แก้วสุดท้ายนะคะลำดับที่ 3 ก็คือเลมอนทาร์ตชีสเค้กนะคะ อันนี้วิไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าแบบมันเหมือนแบบ มันหวานอะมันหวานไปอะเนาะถึงแม้ว่ามันจะมีผสมความ ไซรัปเลมอนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ตอนแรกคิดว่ามันจะเปรี้ยวกว่านี้แต่มันแบบมันไม่เปรี้ยวมันได้รสชาติของแบบ ความหวานของคุกกี้อะไรอย่างงี้มากกว่าเนาะถ้าเท่าที่ชิมก็แล้วแต่คนชอบนะคะบางคนก็อาจจะแบบชอบหวานๆแบบนี้ก็ได้
แนะนำนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้เพื่อนๆก็คลิกสั่งซื้อได้นะคะที่ LINE MAN นะคะวิสั่งผ่าน LINE MAN เนาะที่จริงก็สั่งผ่านได้ทุกช่องทางอะค่ะ Grab หรือว่าแบบ Food Panda อะไรอย่างงี้ก็สั่งได้นะคะ แต่วิสั่งผ่าน LINE MAN เพราะว่าไม่เสียค่าส่งเนาะเราก็เลือกสาขาใกล้บ้านเรานะคะ แล้วก็คลิก เลือกแล้วแต่มีรสชาติที่เลือกเยอะแยะนะคะ แล้วแต่เพื่อนชอบเลยแต่ว่าวันนี้ก็แบบ
ที่มารีวิว
แบบอากาศมันร้อนอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเอาเป็นเครื่องดื่มดีกว่ามารีวิวให้เพื่อนๆดูเผื่อแบบเป็นทางเลือกว่า แบบทานอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่านี่ก็มีมาแบบมีมาใหม่เนาะ
ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชม Wi Lunla Channel นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากติดตามนะคะ
ไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Wi Lunla Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อไป ถ้าเพื่อนๆมีข้อแนะนำหรือว่าอยากให้วิไปรีวิวที่ไหนหรือว่ารีวิวอะไรนะคะ ก็แจ้งได้นะคะ กดที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยว่าอยากให้วิไปรีวิวอะไรนะคะ แต่ว่าช่วงโควิดแบบนี้เนาะเราก็ต้อง save นะคะ save ตัวเองอยู่ที่บ้านเพื่อความปลอดภัยนะคะ ก็สั่งอาหารมาทานก็จะดีกว่านะคะ